ฮือฮาคำพูดนาราเครปกะเทยที่น็อต วรฤทธิ์ตอบแค่ “ครับ” เป็นอีกหนึ่งคนดังที่ออกมาคอลเอาท์และยื่นมือช่วยเหลือพ่อค้าแม่ค้าตามที่เราได้เห็น อย่างนาราเครปกะเทย ล่าสุดเธอทำแฮชแท็กนาราเครปกะเทยพุ่งติดเทรนด์ทวิตอันดับหนึ่ง หลังจากที่เธอนั้นได้ร่วมออกรายการแฉ ต่างพากันแชร์ช็อตเด็ดของนาราในรายการแฉ ในขณะที่นารากำลังให้สัมภาษณ์ เธอพูดว่า หนูออกมาคอลเอาท์ ดาราเน็ตไอดอลหลายคนออกมาคอลเอาท์ หนูเชื่อว่าเขามีความสำเหนียกและสำนึกว่าตัวเองอยู่ในจุดนี้ได้อย่างไร ก็เพราะว่า FC FC ก็คือประชาชน วันนี้ประชาชนเดือดร้อน เราจะมองข้ามได้หรอ เมื่อก่อนเรานอนหลับกินอิ่มได้เพราะสปอนเซอร์จ้างเรา ถ้าเราไม่มี FC เราไม่มีประชาชนคอยซัพพอร์ต สปอนเซอร์ไม่จ้างนะแม่ ถ้าสปอนเซอร์ไม่จ้างเรา เราก็จะไม่มีกิน ไม่มีอยู่ทุกถึงวันนี้ได้ และหนูเชื่อว่าหลายคนเน็ตไอดอลที่ออกมาคอลเอาท์ก็ต้องคิดแบบนี้ หันไปถามพี่น็อตใช่ไหมคะพี่น็อต น็อตตอบครับ งานนี้ทำเอาชาวเน็ตแห่แชร์ช็อตเด็ดนี้และคอมเมนต์กันอย่างถล่มทลายเลยทีเดียว